กล่องเพลงอาถรรพ์ เมษาหญิงสาววัย 24 ปี เดินเข้ามาในบ้านไม้เก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่นของป้าที่เพิ่งเสียไป เธอได้รับมรดกเป็นบ้านหลังนี้ พร้อมข้าวของใช้มากมาย สิ่งหนึ่งที่สะดุดตาเธอคือกล่องเพลงไม้แกะสลักเก่าแก่ ตั้งอยู่บนโต๊ะข้างเตียง มันดูงดงาม แต่ก็แฝงความขลังบางอย่างไว้ เมษาสัมผัสกล่องเพลงเบาๆ รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แล่นผ่านปลายนิ้ว คืนแรกในบ้าน เมษานอนไม่หลับ เธอหยิบกล่องเพลงขึ้นมาพิจารณาอีกครั้ง ฝาแกะสลักรูปหญิงสาวโบราณกำลังร่ายรำ เมษาค่อยๆ หมุนไขลาน กลไกเก่าแก่ส่งเสียงเอียดอาร์ตก่อนที่เสียงเพลงกลออ่อนโยนจะดังขึ้น ท่วงทำนองเศร้าสร้อย ราวกับสะท้อนความหลัง ทันใดนั้น เงาตะคุ่มคล้ายคนยืนปรากฏขึ้นที่ขอบสายตา ก่อนจะจางหายไปเมื่อเมษาหันไปมอง เหตุการณ์ประหลาดเริ่มถี่ขึ้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังวนเวียนในหู แสงไฟกระพริบถี่ๆ และข้าวของบางอย่างก็ย้ายที่เอง เมษาเริ่มวิตกกังวล เธอพยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับกล่องเพลงนี้จากสมุดบันทึกเก่าของป้า ในนั้นมีข้อความเตือนเกี่ยวกับวิญญาณผู้เฝ้ารอที่ถูกกักขังไว้ในบทเพลงที่ไม่มีวันจบสิ้น พร้อมรูปวาดของหญิงสาวที่สลักอยู่บนกล่องเพลง คืนหนึ่ง เมษาสะดุ้งตื่นด้วยเสียงเพลงจากกล่องเพลงที่ดังขึ้นเอง เสียงนั้นเปลี่ยนจากไพเราะเป็นโหยหวนและผิดเพี้ยน บานพับฝากล่องกระพือ เปิดปิดเองอย่างแรง แสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่าง เผยให้เห็นร่างโปร่งแสงของหญิงสาวในชุดไทยโบราณกำลังยืนอยู่ข้างเตียง ดวงตาว่างเปล่าจ้องมองมาที่เมษา มือที่ซีดเสียวของวิญญาณพยายามเอื้อมมาสัมผัสเธอ กล่องเพลงยังคงบรรเลงบทเพลงแห่งความตายอย่างบ้าคลั่ง